สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่ ได้มีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบสามข้อสิบแปดถึงยี่สิบสองนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายให้เรารู้ว่าเรามี สิ่งที่พิเศษอยู่นอกเหนือจากคนอื่นนะครับแล้วก็สิ่งที่พิเศษนี้จะทำให้เราสามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์ด้วยความวางใจในพระเจ้าได้นะครับสดุดีบทที่สามสิบสามข้อสิบแปดถึงยี่สิบสองเขาว่าอย่างนี้บอกว่าดูเถิดพระเนตรของพระยาเวห์อยู่เหนือผู้ที่ยำเกรงพระองค์เหนือผู้ที่หวังในความรักมั่นคงของพระองค์เพื่อจะทรงช่วยกู้เขาให้พ้นจากความตายและเพื่อให้เขามีชีวิตอยู่ได้ในยามขาดแคลนอาหาร จิตใจของเราทั้งหลายรอคอยพระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และเป็นโล่ของเรา เพราะใจของเราทั้งหลายยินดีในพระองค์เพราะเราวางใจในพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ ข้อยี่สิบสองนะครับข้าแต่พระยาเวห์ขอความรักมั่นคงของพระองค์อยู่เหนือข้าพระองค์ทั้งหลายตามที่พวกข้าพระองค์หวังในพระองค์นะ ผู้เขียนเนี่ยนะครับเขาก็จบท้ายตรงที่เขาประกาศตัวเองนะว่าเขาหวังในพระเจ้าหวังใจในพระเจ้าหรือเชื่อในพระองค์หรือรอคอยการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม พี่น้องครับพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยกำลังบอกให้เราเห็นถึง สิ่งที่เรามีอยู่คนที่ยำเกรงพระเจ้านะหรือคนที่หวังใจในความรักมั่นคงของพระองค์เนี่ย เรามีมีบางอย่างที่พิเศษกว่าคนอื่นในชีวิตของเรานะและนี่คือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเราทั้งหลายนะ ในในความจริงของชีวิตคริสเตียนเราเนี่ย เมื่อเราติดตามพระเจ้าเนี่ยหลายคนก็มองว่าถ้าติดตามพระเจ้าแล้วพระเจ้าคงอวยพรเราใช่ไหมก็ใช่อยู่นะครับแต่ขณะเดียวกันถ้าเราอยู่ในสังคมที่ที่ ที่อย่างเนี้ยนะในสังคมของโลกที่มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปนอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วก็บางครั้งพระเจ้าก็ ให้สถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะเพื่อจะเตือนสติหรือเพื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่พระเจ้าอนุญาตให้มันเกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นโควิดอย่างนี้เนาะหรือว่าเศรษฐกิจที่ไม่ดีหรือบางประเทศมีสงครามนะครับหรือการดานอาหารหรือไม่มีทางไม่มีไม่มีใครช่วยเหลือเนี่ยพระเจ้าอนุญาตให้มันเกิดขึ้นขณะพระเจ้าอนุญาตให้มันเกิดขึ้นในสังคมของคนทั่วไปเราทั้งหลายที่อยู่ในสังคมนั้นเราก็ได้รับผลกระทบและเราก็ เจอแบบเดียวกันเหมือนกันเลยนะครับนะฉะนั้นแต่ว่าสิ่งที่พิเศษกว่านะสิ่งที่พิเศษกว่าที่วันนี้อยากจะเน้นสำหรับคนที่ยำเกรงพระเจ้าและสำหรับคนที่หวังใจในพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าพระเนตรของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ผู้ทรงสร้างมนุษย์ผู้ทรงประดิษฐ์จิตใจของเราทั้งหลายผู้ทรงค้นดู วิถีชีวิตของ ประชากรทั้งหลายในโลกนี้เนี่ยเพื่อพระองค์จะได้ทรงตัดสินอย่างยุติธรรมเนี่ยพระยาเวห์องค์เนี้ยสายตาของพระองค์เนี่ยทอดพระเนตรอยู่เหนือคนที่ยำเกรงพระองค์ นะดวงตาของพระองค์สายตาของพระองค์มองไปที่คนที่หวังใจในความรักมั่นคงของพระองค์ นะครับเพื่อ พระเจ้าจะทรงช่วยคนเหล่านั้นที่กำลังอยู่ในอันตรายให้พ้นจากอันตราย แล้วก็เพื่อให้คนเหล่านั้นที่วางใจในพระเจ้าที่หวังใจในพระเจ้าที่ยำเกรงพระองค์เนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้ในยามที่ขาดแคลนอาหาร ไม่ว่าจะขาดแคลนอาหารจะเกิดจากสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเกิดจากโรคระบาดหรือจากสงครามหรือจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือจากภัยพิบัติทางธรรมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพระเจ้าจะช่วยเขานะโอ้โห พระเนตรของพระเจ้าอยู่เหนือคนที่ยำเกรงพระเจ้าภาพนี้นะเป็นภาพเหมือน คุณพ่อที่ดูแลลูกของเขาอ่ะแล้วก็รักลูกของเขาแต่ลูกของเขาได้เดินทางนะครับได้ได้พาลูกของเขาออกมาที่ถนนแล้วก็ผู้คนมากมาย แล้วก็ อยู่ในอยู่ในความเสี่ยงรถก็เยอะนะครับแต่ว่าคุณพ่อของเขาก็สายตาคุณพ่อเขาก็ดูที่ลูกชายเขาอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อไหร่ที่ลูกชายของเขาลูกชายของคุณพ่อคนนี้อยู่ในอันตรายคุณพ่อคนนี้ก็จะไปช่วยเขา เมื่อไหร่ที่ลูกชายคนนี้อยู่ในอยู่ในสภาพที่ยากลำบากมากๆคุณพ่อก็จะไปช่วยเขา เพื่อให้เขาปลอดภัยเพื่อเขามีชีวิตอยู่ได้นี่เป็นภาพที่ที่พระบิดาพระเจ้าของเราพระเยโฮวาที่อยู่บนสวรรค์ที่ผู้สร้างเราทั้งหลายเนี่ยที่รักเราแล้วก็สนใจเราแล้วอนุญาตให้บางเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าด้วยแต่สิ่งที่แตกต่างไปก็คือคนที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าพระองค์ไม่ได้ทอดพระเนตรดูแบบนี้ พระองค์ทอดพระเนตรดูอยู่แต่ดูว่าเขาทำอะไรเขาตอบสนองสิ่งเหล่านี้ยังไง แต่ขณะที่คนที่ยำเกรงพระเจ้าคนที่หวังใจในพระเจ้าสายตาของพระเจ้าก็ดูเขาอยู่แล้วก็พร้อมจะช่วยช่วยเหลือเขาตลอดเวลาเหมือนคุณพ่อที่ดูลูกแล้วก็พร้อมจะช่วยลูกของเขาตลอดเวลา โอ้เราขอบคุณพระเจ้านะครับข้อนี้ทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าของเรารักเราจริงๆถึงแม้พระเจ้าอนุญาตให้บางเรื่องที่ยากลำบากเกิดขึ้นกับเรานะบางคนก็ป่วยนะครับ แต่พระเจ้าก็ พระเจ้าก็ดูแลดูพระเจ้าก็อยู่เคียงข้างเราพระเจ้าก็ไปกับเรา สายตาของพระเจ้าก็มองดูที่เรา เวลาที่เรายากลำบากพระเจ้าจะช่วยเราจริงๆเพราะฉะนั้นนะ ผู้เขียนเนี่ยพอเขาเข้าใจเรื่องนี้เสร็จเขาก็เลยบอกว่าให้จิตใจของเราทั้งหลายรอคอยพระเจ้า รอคอยพระยาเวห์เพราะพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่อุปถัมภ์และเป็นโล่ของเรานะพระองค์จะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเราเป็นผู้ที่ค้ำจุนเราถ้าเราจะล้มพระเจ้าจะ เข้ามาช่วยเราแล้วก็เอาทำให้เราฉุดมือของเราแล้วก็ดึงมือของเราให้ขึ้นมาหรือบางครั้งพระเจ้าปกป้องไม่ให้เราล้มไม่ให้เราเจ็บเกินไป อืมแล้วขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์และเป็นโล่ของเราเพราะฉะนั้นให้เรารอคอยพระเจ้าหมายความว่าให้เราไปอธิษฐานขอพระเจ้าให้เราบอกพระเจ้ารอคอยการทรงนำของพระองค์รอคอยการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า นะ ผู้เขียนเขาก็เลยบอกว่าเพราะจิตใจของเรายินดีในพระองค์เพราะเราวางใจในพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์เมื่อเราวางใจและเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นแบบนี้เนี่ยและพระเจ้าไม่เคยเบี้ยวพระนามของพระองค์เป็นพระนามที่บริสุทธิ์เป็นพระนามที่ชอบธรรมเป็นพระนามที่ไม่เคยโกหกไม่เคยโกงไม่เคยหลอกลวงไม่เคยให้ความหวังแล้วที่ทำไม่ได้ไม่เคยฉะนั้นเราจึงยินดีในพระองค์และเราวางใจในพระนามของพระองค์ทำให้เราสามารถรอคอยพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี ทำให้จิตใจของเราจดจ่ออยู่ที่การช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับถ้าเราอยู่ในความยากลำบากในเวลานี้ แต่ถ้าเราเป็นผู้ที่ยำเกรงพระองค์เป็นผู้ที่หวังใจในความรักมั่นคงของพระองค์นะครับพระเจ้าจะทรงช่วยเรา นะให้เรารอคอยให้เราทูลต่อพระเจ้าให้เราให้เรายินดีแล้วก็วางใจในพระนามของพระองค์เพราะว่าพระเจ้าไม่เคยหลอกลวงนะครับพระเจ้ามีแต่ความจริงพระองค์เป็นความจริงความจริงจะไม่มีทางหลอกลวงพระสัญญาของพระเจ้าจะต้องเกิดขึ้นครบทุกประการนะครับจะไม่มีอันไหนอันใดที่ขาดไป ฉะนั้นพี่น้องครับเรามีผู้วิเศษ ผู้ที่ ทรงสร้างเราทั้งหลายผู้ที่จะเป็นผู้ที่พิพากษาโลกแล้วก็เป็นผู้ที่จะกำหนดชะตากรรมของโลกมีสายตาที่มองดูคนที่ยำเกรงพระองค์มองดูคนที่หวังใจในพระองค์มองแบบคุณพ่อกำลังดูลูกว่าลูกปลอดภัยดีไหมลูกตอนนี้ไหวไหมลูกเหนื่อยไปไหมลูกอันตรายหรือเปล่าลูก ย่ำแย่แค่ไหนพระองค์ก็จะช่วยเราทั้งหลาย ฉะนั้นผู้เขียนในข้อ พูดในข้อที่ยี่สิบสองต่อไปบอกว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอความรักมั่นคงพระองค์อยู่ของพระองค์อยู่เหนือข้าพระองค์ทั้งหลายตามที่พวกข้าพระองค์หวังใจในพระองค์เขาประกาศเลยนะว่าเขาเป็นกลุ่มที่หวังใจในพระองค์เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่หวังใจในพระองค์ พระเนตรของพระเจ้าจะ ดูอยู่เหนือคนเหล่านั้นเลย ดังนั้นสิ่งที่เขาขอมากกว่านั้นก็คือ ความรักมั่นคงของพระเจ้ามาเหนือเราทั้งหลายพี่น้องเราขอความรักมั่นคงของพระเจ้ามาถึงเราเนาะเพราะว่าถ้าเราอยู่ในความรักมั่นคงของพระเจ้าเนี่ยเราก็จะวางใจในพระเจ้าได้ถ้าเราอยู่ในความรักมั่นคงของพระเจ้าเนี่ยเราจะปลอดภัยเพราะว่าเมื่อพระเจ้ารักเรานะพระเจ้ารักเราอยู่แล้วนะพระเจ้ารักเราเราอยู่ในความรักมั่นคงเนี่ยเราเราจะได้รับการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าตลอดแน่นอน พี่น้องขอให้อันนี้เป็นคำอธิษฐานของเรา และให้บทนี้เนี่ยในสดุดีบทที่ สามสิบสาม ข้อ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ เป็นกำลังใจให้เรารู้ว่าเรามีพระเจ้าองค์หนึ่ง เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ที่มีฤทธิ์อำนาจเต็มสมบูรณ์ เป็นพระเจ้าที่เป็นผู้สร้าง เป็นผู้ที่เริ่มต้น และเป็นผู้ที่พิพากษา และเป็นผู้ตัดสินชะตากรรมของโลกเนี่ย พระเจ้าองค์นี้เนี่ยทอดพระเนตรอยู่เหนือเรา และดูแลเรา ถ้าหากว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า ถ้าคนคนนั้นหวังใจในพระเจ้าเพื่อจะช่วยเรา พระเจ้าทอดพระเนตรเพื่อจะช่วยเรานะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีพระเจ้า สำหรับคนที่ยำเกรงพระองค์ มีพระเจ้า มีผู้วิเศษ อยู่เคียงข้างเรา ดูแลเราอยู่ เพราะฉะนั้นขอให้เรา มั่นคง มั่นใจนะ ด้วยความเชื่อ ด้วยความหวังใจ วันนี้ขอพระเจ้า พระเจ้าทรงเมตตาเรา ไม่ว่าเราจะเผชิญเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันจะยากหรือไม่ยากก็แล้วแต่นะ แต่ขอให้จิตใจของเราวางใจหรือยินดีในพระนามพระ พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และเป็นโล่ของเรา ขอพระเจ้าทรงเมตตาเรานะครับ และเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ขอความรักมั่นคงของพระองค์อยู่เหนือเราทั้งหลาย ให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเมตตาเราทั้งหลายด้วย ขอความรักมั่นคงของพระองค์อยู่เหนือเราทั้งหลาย ตลอดทั้งวันนี้ และก็ตลอดไปจนกว่าพระองค์จะเสด็จมา หรือว่าเราจะได้ไปพบกับพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า เพราะว่าเราทั้งหลายหวังใจในความรักมั่นคงของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงเมตตาด้วย ที่เราเองจะให้ความเชื่อของเราความหวังของเราที่มีอยู่ในพระองค์ เพิ่มขึ้น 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 จนเรายินดีในทางของพระเจ้า จนเรายินดีในพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ พระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ แล้วก็เป็นโล่ให้กับเราทั้งหลายตลอดทั้งวันนี้ในการทำงาน ในการเรียนของลูกหลานของเรา ในการเดินทางไปในที่ต่างๆ ในความกังวลของเราทั้งหลาย คนที่เจ็บป่วย คนที่ไม่มีงานทำ คนที่กำลังเดือดร้อน พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วย ขอพระองค์ทรงให้คนที่ยำเกรงพระองค์ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ได้รับการช่วยกู้ที่มาจากพระองค์ตามที่พระวจนะคำของพระองค์ได้พูดไว้ และเราทั้งหลายจะได้มาสรรเสริญพระเจ้า และได้มากล่าวว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ และเราจะได้มากล่าวว่าพระเยโฮวาทรงเป็นพระเจ้าที่พูดจริงและทำจริง พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเมตตาเราทั้งหลายด้วย เราฝากตลอดทั้งวันนี้ของเราไว้กับพระองค์ ขอพระเจ้าทรงเมตตาและดูแลเราทั้งหลาย และเราจะจะเราทั้งหลายจะได้วางใจในพระเจ้าได้ ขอบพระคุณพระองค์ เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระบิดา พี่น้องครับ ขอพระเจ้าทรงช่วยเราทั้งหลายในวันนี้วางใจในพระองค์ และขอความรักมั่นคงของพระองค์อยู่กับเราตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ